วาเลนไทน์กันแล้วครับผมนะวันนี้มีต้นโกศลสวยๆไม้มงคลมาฝากครับ นี่ฮะในราคา 250 บาทจัดส่งฟรีครับผมวันนี้สีสวยมากนะมีทั้งสีแดงสีเหลืองครับผมใครรับก็มาดูกันครับว่ามีต้นไหนน่าสนใจบ้างครับผม เรามาเริ่มกับต้นนี้ครับโกสนด่างนอกครับผมนะมีเพียงต้นเดียวด้วยสิมันสวยซะจริงด้วยสิแม่เอาไปได้เลยครับ250 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมสวยๆแบบนี้โกสนด่างนอกครับผม ตามติดด้วยต้นนี้ครับผมนะ แผ่นดินทองครับผมนะแผ่นดินทองนี่เข้าสีเป็นสีเหลืองสวยอร่ามเลยทีเดียวดูยอดสิครับกำลังเหลืองเลยทีเดียวครับผมนะ สวยๆแบบนี้ครับพุ่มใหญ่มากนะแผ่นดินทองครับผม ใครรับก็เอาไปได้เลยครับ250 บาทจัดส่งฟรีครับสำหรับแผ่นดินทองฮะ ต้นนี้ใหญ่มากแม่สูงมากแม่ แดงมากแม่เอาไปได้เลยครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับสูงประมาณ70 เซนเลยทีเดียวจากปากกระถางครับลูกอำนาจเจริญครับผมนะ250 บาทจัดส่งฟรีแม่ใครได้ไปนี่สุดคุ้มกันเลยทีเดียวกับลูกอำนาจเจริญครับ ใครชอบใบกลมๆใหญ่ๆครับผมแล้วสีแดงๆฮะ นะแดงดำสวยเลยทีเดียวครับผมนะต้นนี้ฟอร์มมาแล้วครับ ชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่ครับผมนะ250 บาทจัดส่งฟรีเอาไปได้เลยต้นนี้เศรษฐีหาดใหญ่ครับ ต้นนี้ฝึกแดดได้สบายๆครับผมนะสยามไดมอนด์ครับ นี่ใครชอบไม้สีแดงนะฮะเข้าสีจะเป็นสีแดงครับเหมือนที่บอกครับยอดเป็นสีเขียวเหลืองแบบนี้ครับเขาจะเป็นสีแดงให้คุณสดใสเลยทีเดียวครับผม นะได้ฟอร์มพุ่มสวยๆเอาไปได้เลยครับเพียง250 บาทนะฮะรวมส่งครับผมนะนี่ต้นนี้สยามไดมอนด์ครับ สีเหลืองใบกลมอีกสักต้นครับผมนะต้นนี้ชื่อว่าทองนพคุณทองนพคุณครับใบแน่นๆแบบนี้ครับผมนะข้าวสีเป็นสีเหลืองอร่ามเลยทีเดียวสีเหลืองแบบทองคำเลยทีเดียวครับผมนะดูความเหลืองของเขาสิครับนี่ในกล้องอาจจะไม่ชัดแต่ของจริงนี่เหลืองสวยเลยทีเดียวครับทองนพคุณครับผม ถ้าพูดถึงความเป็นมงคลต้องยกให้เขาเลยทีเดียวครับผมนะเพราะเขาคือแดงมงคลครับผมนะฮะนี่สวยๆแบบนี้ดูยอดสิครับกำลังเข้าสีเป็นสีแดงกันเลยทีเดียวครับแดงมงคลครับผม เมื่อกี้เราได้แดงมงคลไปแล้วครับ คราวนี้ครับผมนะในเมื่อมีเรื่องมงคลแล้ว มาเอาตวงเงินเข้าบ้านกันเลยทีเดียวครับผมนะตวงเงินฮะ สวยนะครับผมนะยิ่งเข้าสียิ่งแดงครับ คุณได้ฟอร์มพุ่มไปเลยฮะกำลังแตกดีเลยทีเดียวครับผมนะดูครับพุ่มสวยมากครับ ตวงเงินครับผม แล้วก็มาตามติดกับลูกไม้ต้นสวยๆแบบนี้ครับ นี่คือลูกไม้ต้นที่หนึ่งนะครับผมนะ รับต้นไหนแจ้งชื่อมาได้เลยต้นนี้คือลูกไม้ต้นที่หนึ่งครับ สีแดงๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับผมนะ ใบกำลังสวยกำลังงามพุ่มกำลังดีกันเลยทีเดียวครับ นะลูกไม้ต้นที่หนึ่งครับผม และต้นนี้มีนามว่ารวยทรัพย์ครับ นี่วันนี้คุณได้พุ่มสวยๆไปเลยครับ รวยทรัพย์ครับ สนใจต้นไหนโทรมาได้ที่เบอร์ 0636974664 ได้เลยครับผมนะ วันนี้เรามารวยทรัพย์ไปด้วยกันครับผม และต้นนี้ครับ ลูกไม้ต้นที่สองครับ ใครชอบสีเหลืองๆไม่ควรพลาดครับต้นนี้ลูกไม้มีเพียงกระถางเดียวด้วยนะครับ ลูกไม้ต้นนี้ หมดแล้วหมดเลยในสวนไม่มีแล้วครับผมนะ สีสวยใบสวยมากเลยทีเดียวครับ ลูกไม้ต้นที่สองครับผม เรามาปิดท้ายกับต้นนี้ครับสร้อยทองคำครับผมสร้อยทองคำราคา 350 บาทจัดส่งฟรีครับ สร้อยทองคำนี่สวยมากเลยทีเดียวฮะต้นนี้ครับ นี่ฮะสร้อยทองคำครับผมนะต้นนี้สวยเลยทีเดียว 350 จัดส่งฟรีต้นนี้ครับ เพียงต้นเดียวนะ 350 ที่เหลือ 250 บาท ส่งฟรีครับ ใครที่สนใจต้นไหนโทรมาได้นะครับผมนะ 063 697 4664 ครับ ใครคิดว่าไม้สวยไม้งามฝากกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยจะขอบพระคุณอย่างยิ่งฮะ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม